สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่น่ารักทุกๆคนนะครับเนาะ ของสายฝนคนหลังเขาครับเจอกันกับสายฝนคนหลังเขาอีกแล้วครับเมื่อกี้ก็ไปฉีดยามาแล้วครับฉีดยาทุเรียนครับที่ ยาเหลือถังนะครับเนาะบ่ฉีดก็บ่ได้ครับเพราะว่า มีหนอนเจาะหน่วยแล้วครับหนอนไตผิวครับจำเป็นต้องฉีดครับยาที่ค้างถังก็เหลือประมาณถังครึ่งนี่นะครับ ถ้าบ่ฉีดก็ย้านยาเสื่อมคุณภาพนะครับข้ามค้างคืนเนาะครับเนาะจำเป็นต้องฉีดครับแต่กับฉีดแล้วก็มีฝนตกลงมาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้แต่ว่าก็บ่แห้งขนาดใดครับก็คงจะ หนอนตายอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮาฉีดเน้นไตภูมิเนาะครับเนาะ มีฝนตกมาครับแต่ว่าก็บ่แห้งขนาดใดครับ เดี๋ยวผมก็สิ ตั้งใจนะครับตั้งใจมาถ่าย ต้นกวักมรกวักมรกตของป่าครับที่ปลูกไว้ครับ มีกกวักมรกตอยู่สามต้นครับแต่ว่ามีต้นหนึ่งที่ออกออกดอกนะครับออกดอก มีรูปร่างคล้ายกับพญานาคเลยครับผม แล้วก็มี มีเลขเนี่ยครับมีเลขอยู่ตรง ข้างๆเศียรนะครับของที่ในดอกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปชมกันครับผมได้ถ่ายคลิปแรกไปแล้วครับแต่ว่า ยังบ่แล้วใจครับอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับได้ชมกันครับแล้วก็เบิ่ง ดูว่าเป็นเป็นเลขหยังนะครับเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับอันนี้ผมจะพามาเบิ่งนะครับนั่นกวักมรกตครับผมกวักมรกตนี่คือมีต้นต้นนี้ครับ ต้นนี้อยู่หน้าเฮือนครับแต่ว่าบ่ทันได้เสร็จถูครับ นี่ก็ใบเงางามดีครับ เดี๋ยวผมสิทำการเสร็จถูให้งามๆนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น อันของร้านครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับไฟธนูครับร้าน บูชามาครับนี่ ความเชื่อนะครับเนาะเป็นสิ่งที่ดีครับถือไว้บ่มีบ่เป็นหยังครับบ่ผิดหยังครับ เพราะว่า เป็น ดูแลรักษาบ้านเฮือนเฮาครับ แก้คุณไสยครับพวกใส่ของใส่หยังครับ โอเคโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งนี่ต่อครับ มาเบิ่งกวักมรกตต่อครับมีโชคลาภนี่ต้นนี้ก็บ่บ่มี กำลังออกยอครับนี่แต่ว่าดอกบ่ทันมีครับมีต้นนี้ครับที่ออกดอกครับ ออกดอกมามากกะด้นล่ะเด้ครับแต่ว่าผมบ่ได้สังเกตเนาะ เพราะว่าป้าเพิ่นเป็นคนดูแลนะครับผมก็ทำแต่งานก็บ่ค่อยได้เบิ่งนำเพิ่นเนาะมื้อนี้มาเห็นนะครับก็สิเห็นคือผมมาถ่ายคลิปไม้ด่างนะครับเนาะของป้า นี่ครับ มีดอกครับผมนี่นี่คือยอดยอดที่แทงมาใหม่นะครับเนาะก็สวยงามคล้ายๆพญานาคอยู่ครับ ครับแต่ว่านี่คือไข่สุดนี่ครับดอกนี่ครับผม นี่คือดอกของกวักมรกตเด้อครับเด้อ แต่กี้ตกอยู่น้ำดินในพื้นนะครับนี่ผมผมเอาอันนี้มาค้ำไว้ครับ เพราะว่า เห็นเฮาเห็นแล้วมันก็อยู่ต่ำเกินไปครับอยากให้อยู่สูงๆครับ ผมเนี่ยเป็นเหมือน กับพญานาคเลยครับนี่ครับพี่น้องสิเห็นคือกันบ่ครับผม นี่ครับ ดอกของกวักมรกตเด้อครับเด้อ นี่คือป่าเอาผ้าผ้าขาวนะครับ ผ้าขาวป่าเอามาผูกไว้เพื่อว่าเป็นสิริมงคลครับสิได้มีโชคลาภครับ แล้วก็พี่น้องครับบ่น่าเชื่อครับพี่น้องมีเลขนำเด้ครับ คือที่ผมถ่ายคลิปแรกนะครับผมแนมเห็นเป็นแปดสามนะครับ พี่น้องลองเบิ่งอีกเด้อครับเด้อนี่ผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เลขสิอยู่หม้องนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ที่แรกผมเห็นแต่แปดสามข้างนี้ครับบ่บ่น่าเชื่อว่ามีมีมีเลขออกมาอีกตัวหนึ่งครับข้างหน้านี่ ครับผมเป็นเลขสองครับนี่ พี่น้องเห็นเป็นเลขหยังเนาะครับเนาะผมเห็นเป็นเลขสองนะนี่กับตรงกลางนี่เหมือนกับเลขแปดครับ แต่สุดท้ายสุดนี่เลขสามนี่ชัดเจนแน่ครับนี่ ครับผม ผมเนี่ยเห็นเป็นสองกับแปดกับสามครับพี่น้องลองเบิ่งเบิ่งเด้อครับผู้ใด ปัญหามีโชคเนาะ ตาบางคนก็สิอาจ แต่บุญของคนที่สร้างมานะครับเนาะผู้ใดมีบุญหลายก็อาจจะได้เห็นเลขถือเลขก็ได้ครับ อันนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผมบ่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันเด้อครับนี่ความเชื่อ คือถ่ายคลิปที่ให้พี่น้องอยากเบิ่งให้เห็นนะครับเนาะเพราะว่าเห็นมันแปลกครับตรงนี้คือว่าเป็นรูปร่างแปลกครับดอกของกวักมรกตครับ รูปร่างคล้ายพญานาคครับนี่ตรงนี้เหมือนเหมือนปากครับพี่น้องนี่เหมือนปากของพญานาคครับนี่ นี่ครับตรงนี้เป็นห้อยหยักๆเหมือนปากครับแล้วก็มี ตัวนี้คือกีบขึ้นไปครับคล้ายๆกับเศียรพญานาคครับแล้วก็ ดอกก็เป็นงอๆโค้งๆเนาะครับเนาะ พี่น้องครับอยู่ขายครับ คือกับพญานาคอีหลีพี่น้อง <laughs> ผมก็อยากถ่ายอีกครับบ่แล้วใจอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งทุกคนนะครับเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วอาจสิเห็น เป็นเลขนะครับเนาะอาจสิมีโชคเนาะ ก็ให้เบิ่งเอาเองเด้อครับเด้อ ผมก็บ่ได้ฟันธงว่าต้องเป็นเลขตัวนี้แน่นอนนะครับแต่ให้พี่น้องเบิ่งเอาเองเนาะ อาจสิ เห็นบ่คล้ายคลึงกับผมก็ได้เห็นเป็นสองแปดสามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลองเบิ่งไหมนะครับเด้อ นี่ครับผมสิให้เบิ่งคักๆอีกครับนี่ ครับผมนี่ครับเห็นบ่ พี่น้องสังเกตได้ครับเด้อนี่ผมเนี่ยเห็นเป็นเลขสองตั้งหน้าแต่บ่ฮู้พี่น้องเห็นจังไดครับ เลขแปดนี่ครับผมเห็นอยู่แต่ว่าสิบ่หางเลขแปดก็บ่ค่อยชัดเจนขนาดใดแต่เลขสามนี่ชัดเจนมากเลยครับพี่น้อง ครับผม ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมือเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ ผมก็บ่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะครับแต่ว่า คนเฮาทุกคนก็ อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ครับผมเพราะว่า คนรวยเขาก็เล่นหุ้นคนจนๆอย่างเฮาก็หวังในหวยนี่แหละครับผม ปัญหาถือก็ได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะ <laughs> นี่ครับผม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมั้งครับนี่เดี๋ยวผมสิทำการเสียดใบให้เงาๆครับเพราะว่า บ่ได้ทำความสะอาดเนาะก็เป็น ขาบฝุ่นเกาะนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องเอ้ยครับเพิ่นสิให้โชคบ่นี่คล้ายๆพญานาคครับ คันแม่นออกมาอีหลีนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมก็สิซื้ออยู่ครับนี่สองแปดสามครับผมว่าสิซื้อสองแปดสามนะครับ สองสามกับแปดสามนี่แหละซื้อเอาน้ำนี่นะครับมื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งปฏิทินครับพี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่เป็นวันเสาร์ครับ ผมถ่ายไปรอบนึงแล้วว่าบ่แล้วใจอยากให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์เนาะวันนี้เดือนพฤษภาคมเนาะ วันที่หนึ่งวันนี้เดือนหน้าเป็นวันที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเปิดปฏิทินกับมัน วันที่หนึ่งตรงกับวันหยังครับ นี่ครับพี่น้องวันที่หนึ่งตรงกับวันพุธนะ นั่นครับเลขปฏิทินก็มีได้อพี่น้องนี่ครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยเลขปฏิทินก็มีเลขแปดที่กันครับ มีแปดมีห้าครับ มีสามนะพี่น้องตรงกันเลยครับ มีมีสองนะครับสองเลขสองเลขเก่าเนาะนี่ เนี่ยเป็นเก่าก็ได้สองก็ได้ครับพี่น้องเอ้ยนี่เลขปฏิทินก็มีครับอยู่ มีตรงกันครับ มีสองใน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 เศียรพญานาคที่เห็นในดอกนะครับเห็นเป็นสองแปดสามครับ นี่นี่ก็มีครับปฏิทินมีแปดมีห้า มีสองมีสามครับหรือเป็นเก้าสามก็ได้ครับ โอ้พี่น้องครับ เลขปฏิทินก็เลขอยู่น้ำ ดอกของกวักมรกตเนี่ยครับ มีตรงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วันที่หนึ่งนี่ครับวันที่หนึ่งมิถุนาครับนี่ โอ้นี่ครับตรงกันครับพี่น้องนี่มีนี่คือเห็นเลขสองสัด ชัดเจนอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มี ผมเห็นเป็นเลขสามตรงกลางเนาะครับเนาะ ครับเลขสองกับเลขเลขแปดตรงตรงกลางนี่บ่ค่อยชัดเจนขนาดใดครับแต่ว่าเลขสามชัดเจนอยู่ครับ เห็นเป็นเลขเป็นสองสามก็ได้ครับพี่น้องสองสามหรือแปดสามเนี่ยนะครับ สองแปดสามอ่ะสามตัวไปเลยพี่น้อง เนาะ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงระวังเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเดี๋ยวผมก็สิ ขอขอ ลาปิดคลิปซะเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ขอ ผมนี่ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับ ประสบแต่โชคดีทุกคนเนาะ เบิ่ง นำไอ้เซียนนี่ครับแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ ขอให้ประสบแต่โชคดีครับขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ ผมบ่ได้เจาะจงว่า สิออกตัวที่ผมเห็นหรือเปล่าครับแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอาเองเนาะหาพี่น้องมีโชคครับขอให้ร่ำขอให้รวยทุกผู้ทุกคนครับประสบแต่โชคดีครับมีเงินใส่ตลอดครับขอให้เงินหลั่งไหลเข้ากระเป๋าของเจ้าอย่าให้ได้ขาดเด้อพี่น้องเด้อขอให้หมดหนี้หมดสินครับมีเงินใส่ร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับผม เยี่ยมเยี่ยมครับพี่น้องสุดยอดเยี่ยมเลยครับ ขอให้มีโชคเด้อพญาเอ้ยพญานาคครับพระองค์พญานาคขอให้ ถือเลขกันทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ